สวัสดีครับผมกังกระทันหันอยู่ไม่ถาวรจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ขอต้อนรับเข้าสู่การค้นหาเสียงซูดปริศนาที่อยู่ภายใต้หลังกำแพงนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องทายเสียงซูดปริศนาที่ได้ยินนี้ว่าเป็นเสียงใครเพราะนี่คือ The Wall ซูดข้ามกำแพง ยินดีต้อนรับผู้ร่วมรายการทั้ง 6 ท่านครับคุณยักษ์คุณเดย์คุณไตคุณเบิกคุณปากและคุณเอิญครับผม ฮัลโหลมากันครบยังครับ ส่งเสียงหน่อยครับคึกคืนหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ1 2 3
เอ๊
เฮ้ยไม่ตอบจะเดินไปหาแล้วนะอ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
นี่รายการ
ซูดข้ามกำแพงครับผมคอนเซ็ปต์และกติกาของรายการเราครับง่ายมากครับผมในแต่ละรอบครับจะจับฉลากชื่อของพวกคุณทั้ง6คนขึ้นมาคนหนึ่งนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ไปไหนครับ
คนเยอะ
โอ้โห
ยืนกันนานแล้วเมื่อกี้
ให้เว้นระยะห่างช่วงนี้เราจะต่อเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะในแต่ละรอบผมจับฉลากชื่อของคุณขึ้นมารอบละ1คนนะครับ เฮ้ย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 อะไร ทำอะไร
จะหาพิธีกร
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่
คำอะไร
ถ้าหาผมก็คำหาผมนะครับโอเคในแต่ละรอบผมจับฉลากชื่อพวกคุณขึ้นมา1คนนะครับผมเพื่อให้ออกมาเป็นคนทายเสียงซูดปริศนานะครับผมออกมาอยู่ที่กำแพงอีกฝั่งหนึ่งพอเสร็จปุ๊บผมให้สัญญาณจะมีเสียงซูดปริศนาครับดังขึ้นมาครับคุณเพียงแค่
โอ้โหเนื้อเลยเว้ย มันจะเกินไปนะเดี๋ยวเมียพี่มาเห็น
ทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ขอน้อง อะไร ออกมายืนเหี้ยตรงนี้กลับไปฝั่งนู้นเลย
ตามนี้ครับเดี๋ยวให้จับฉลากผัดกันออกมาทายเสียงซูดปริศนาครับทายถูกรับเงินรางวัลจากรายการของเราไปก็เดี๋ยวต่อไปเชิญทุกท่านครับไปดูอุปกรณ์ที่มาช่วยในการทำเสียงซูดครับผมเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านไปที่สตูดิโอฝั่งนู้นเลยครับเชิญครับผม ตัดมาที่สตูใหม่ของเราครับจะให้ทุกคนมาดูอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้เกิดเสียงซูดนี่เลยครับเป็นยำยำสูตรเด็ดทั้งสองรสชาติรสต้มยำกุ้งน้ำข้นแซ่บเข้มข้นเต็มรสต้มยำหอมเข้มเต็มเครื่องรสต้มยำกุ้งแบบไทยๆและยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้งซอสเข้มข้นจากวัตถุดิบจริงซีดจัดจ้านถึงเครื่องผัดฉ่ามาเริ่มต้มแล้วก็ลองชิมรีวิวรสชาติให้ทุกคนได้ดูมาเริ่มต้มที่รสชาติแรกน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว
เดือดแล้ว
เนี่ยเส้นใหญ่
โอ้
นี่4 นาทีเพื่อให้ได้เส้นที่อร่อยเหนียวนุ่มกำลังดี ครบ4 นาทีแล้วนี่เลยเส้นกำลังเหนียวนุ่มกำลังดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนี่เริ่มที่น้ำซุปก่อนเลย โอ้โห แซ่บต่อไปเส้นใหญ่เหนียวนุ่มนี่ดูเห็นไหมความเหนียวนุ่มอร่อยของเส้นยำยำสูตรเด็ด เส้นอร่อยเหนียวนุ่ม ต่อไปต้มอีกหนึ่งรสชาตินี่เลยผัดฉ่าทะเลแบบแห้ง
รอเลย เนี่ย
เหมือนเดิมแบบแห้งก็ต้ม4 นาทีเพื่อให้ได้เส้นอร่อยเหนียวนุ่มกำลังดีนะ
เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นเดี๋ยวพี่อุ้มดูก็ได้
ไม่เป็นไรน้องเขาเห็น
เห็นน้องมันเอื้อมมือเผื่อน้องมันมองไม่เห็น
เห็นอยู่เดี๋ยวกูเบี่ยงให้ก็ได้ครบ4 นาทีเรียบร้อยแล้วนี่เป็นแบบแห้ง
มีน้ำด้วยเนี่ย
ไม่เขาใช้ไว้ต้มเส้น
ไหนบอกเป็นแบบแห้ง
เอาไว้ต้มเส้นไง
เนี่ยเปียกมาเลยไหนบอกแห้ง
มันไม่ได้เกินไม่ได้แห้งอะไรขนาดนั้น
เอาน้ำมาต้มให้เส้นสุกเหนียวนุ่ม
ก็ไม่แห้งอะสิไม่แห้งต้องเอาไปตาก
ไกลอะดิพี่
ทำไมอ่ะ
ตากดูนะ
หัวเราะ น้องเล่นอะไรก็หัวเราะแทนว่าจะตักเตือนมัน คนเป็นพี่ผิด
ใส่เครื่องปรุง
ไอ้น้องไม่เห็นน้องไม่เห็น ไอ้น้องดูน้องไม่เห็น น้องดูใกล้ๆดูมันใกล้ๆอะไรนะ
เฮ้ยน้องเห็นอยู่ น้องเห็น
ไอ้น้องเห็นไหมแหละเมียกูเห็นไหมดีกว่า
ผักลึก คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมนะ
เฮ้ยอย่าพูดเลยมึงอะ
ดูสีดูสีสีน่ากินนี่เรียบร้อยใครจะชิม
กู
ฮะ ฮะ
ไม่เสียสละให้คนอื่นวะ
ให้น้องก็ได้เลยให้ป่าเลยอ่ะ
ให้ผู้หญิงชิม
พี่ไอ้พี่เขาใช้ตะเกียบไม่เป็น
ใช้ตะเกียบมาก
มือก็ไปจบพี่
ไม่ค่อยหมุนแล้วก็หมุน ค่อยหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บอกให้
ไปโฟกัสอย่างอื่น
ไม่ได้บอกให้ไปทำอย่างนั้นบอกว่าใช้ตะเกียบเป็นก็แค่พูดสอน
เมื่อกี้นี่ตะเกียบกำลังแข็งเลย เดี๋ยวผมเข้าปากแต่พี่รวบให้
อร่อย
เป็นไง
เข้มข้น
อร่อยไหม
อร่อยเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ผมเข้าปากผมเข้าปากมึงแล้วมึง
เฮ้ยยังไงให้ผมเข้าปากไอ้จี้
แล้วพี่ชิมบ้าง
อร่อยเข้มข้นมาก
ชิมให้พอรู้รส
ถ้ายัดไม่เหลือให้คนในท้ายมั่งละเพื่อน
ผม
โอ้ย3-4 คนยังไม่ได้กินเรากินกัน
โอ้โหถ้ามึงเหลือแค่นี้ไม่ต้องเหลือก็ได้
นี่เลยถึงยำยำสูตรเด็ดทั้งสองรสชาติที่จะมาทำให้เกิดเสียงซูดข้ามกำแพงกันในวันนี้ต่อไปก็เข้าสู่การแข่งขันซูดข้ามกำแพงแล้วเดี๋ยวเชิญทุกคนไปที่สตูดิโอ1กันเลยไป
วันนี้ทุกคนก็มารวมตัวกันหวังว่าทุกท่านจะได้ ความสุขและความสงบ กลับไปนะครับ ขอ ขอบคุณป้าสำรวยด้วยนะครับ
คุณป้าสมหวัง
ขอบคุณ
ใส่ซองมา3,000
คุณป้าสมหวังด้วยที่ใส่ซองมา 3,000 นะครับ
อาทิตย์หน้ามีพระป่า
อาทิตย์หน้าเรียนเชิญทุกท่านนะครับมีพระป่านะครับ แล้วก็มีการแข่งเรือหางยาวนะครับประจำเทศกาลของเรา มีฝังลูกนิมิตนะครับเชิญได้รถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะครับจะเคิร์มตอนไหนดีเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มการแข่งขันซูดข้ามกำแพงในรอบแรกกันเลยมี6คนเดี๋ยวผมจะจับฉลากขึ้นมา1คนเพื่อไปเป็นคนทายไปอยู่ที่กำแพงอีกฝั่งหนึ่งคนที่เหลือเนี่ยจะสุ่มกันมาเป็นคนซูดคนทายก็แค่ทายให้ถูกครับว่าเสียงซูดนี้เป็นของใครเดี๋ยวเริ่มทำการจับฉลากหาคนออกไปทายก่อน คนแรกนะครับที่จะได้ออกไปทายนะครับ แอบ
เดี๋ยวนี้พกไม้ตียุงด้วย
คนแรกนะครับผมที่จะได้ออกไปทายไต๋ไต๋ครับ
โอ้โห
คุณไต๋ไต๋เดี๋ยวได้ออกไปเป็นคนทายเป็นซูดปริศนาคนแรกครับเดี๋ยวเชิญไปที่กำแพงฝั่งนู้นเลยครับเชิญครับ มารอบแรกครับเดี๋ยวทีมงานครับ นำยำยำสูตรเด็ดรสต้มยำกุ้งน้ำข้นมาเสิร์ฟเลยครับผมพวกคุณที่เหลือทั้ง5คนนะครับตกลงกันอย่างเงียบๆว่าใครจะมาเป็นคน
ได้ครับเดี๋ยวตกลงกันแบบเงียบ
เฮ้ยตั้งไว้อ่ะใครครับ คุณไต๋ไต๋รอฟังเสียงซูดปริศนานะครับผมแล้ววิเคราะห์ ได้ยินเสียงไหมครับคุณไต๋ไต๋
ได้ยินครับแต่รอบสองได้ไหมหรือได้แค่รอบเดียวครับ
ขออีกรอบหนึ่งครับ
ได้ขออีกรอบครับ ยังไม่ชัดเจนนะฮะอีกสักทีครั้งท้าย โอ้
เป็นไงครับชัดเจนไหมครับ
รอบนี้ชัดเจนเลยครับรอบนี้ชัดเจนเลย
เอางี้ดีกว่าเพื่อความง่ายเดี๋ยวผมให้มีคำใบ้เมื่อกี้เสียงซูดใครนะ
เสียงพี่หรือเปล่าติดเหล็กไงเสียงมันจะมีแบบ
พูดมั่วพูดมั่วเมื่อกี้เสียงประยุทธ์
ประยุทธ์เหล็กดัด
ประยุทธ์จันทร์โอชา
อยากได้คำใบ้อีกไหมครับหรือถ้ามั่นใจก็ตอบได้เลยนะครับผม
ผมว่าผมมั่นใจครับ
คุณไต๋ไต๋ครับเสียงซูดปริศนานี้เป็นเสียงใครตอบว่า
พี่ยัดครับ
เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับถ้าเปิดกำแพงมาเป็นคุณยัดคุณไต่รับไปเลย 1,000 บาทนะครับหมุนพร้อมกันจะเป็นพี่ยัดหรือเปล่า 1 2 3
โอ้โห
เฉลยครับเสียงซูดปริศนาเป็นคุณเดย์ครับผม
ไม่เห็นลมมันเข้าเยอะไงแบบเข้าตามน้องไฟ เดี๋ยวนั่นก็คิดว่าพี่ยัด
สรุปในรอบแรกนะครับทายเสียงซูดปริศนา ผิดนะครับผมไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวพี่ให้เล่นอีกนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันรอบที่2เลย เป็น
ใครอ่ะ
คุณยัตห่าครับผม
ผมนี่สบายเลยได้ยินหมด
ขอให้โชคดีครับเชิญ
อะไรนะเรียกพี่เหรอ
เอ้ยยังไม่ได้เรียก
บอกแล้วว่าหูทิพย์
เดี๋ยวรอบนี้ครับทีมงานครับเชิญนำยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลมาเสิร์ฟเลยครับผม ตรงนั้นครับ ถ้าพร้อมแล้ว เสียงซูดปริศนามาเลยครับ
ตัวเล็กปอดน้อยซูดได้น้อยมากเป็นคนไม่ถนัดไมค์ ทำอะไรนั่นน่ะ ขออีกทีครับ
อีกทีครับผม
สดน้ำบ้างสดน้ำบ้าง
อันนี้แบบแห้งครับผม
ขอแบบแห้งเหรอครับ
โอเคซูดเรียบร้อยครับคุณยัดคิดว่าเสียงซูดปริศนานี้เป็นเสียงของใครครับ
ถือว่าเป็นคนที่ปกปิดโทนเสียงของตัวเองได้ดีมากในการซูดผมลังเลอยู่2คนเพราะเดาว่าหน้ารูปร่างเขาน่าจะเล็กก็มีน้องป่านไก่บึก ครับรูปร่างน่าจะเล็กผมขอเดาแล้วกันบึกครับ
เดาว่าเป็นบึกนะครับผมเปิดกำแพงครับ1 2 3
อร่อยพี่อร่อยเลย
สมกับคนที่ผมลังเลจริงๆว่าปอดมันน้อยมึงแดกมุมมาเหมือนกันนะเนี่ยปาก
เฉลยครับเสียงซู้ดปริศนาเป็นคุณป่านครับผม คุณยักษ์ทายผิดครับผม
น้องเวลาซูดแบบเหมือนคนปอดน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาเวลาว่างเดี๋ยวช่วยขยายปอดให้ ทำไมขยายปอดก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้เราให้น้องเขาไปออกกำลังกายเองเชิญครับเชิญครับ
อ๋อ
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันรอบต่อไปเลยครับผม จับฉลากนะครับหาคนออกไปทายในรอบที่3นะครับ เป็น คุณต้นปานครับผมใครจะเป็นผู้ส่งเสียงซูดปริศนาครับ
ใครดีพวกเรา
โอเคครับได้เสียงซูดปริศนานะครับทีมงานครับยำยำสูตรเด็ดรสต้มยำกุ้งน้ำข้นเลยครับผม คุณป่านพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเสียงซูดปริศนาครับ เป็นไงครับคุณป่าน
ชัดเจนมาก
พอจะเดาถูกไหมครับ
ชัดเจนมากพอมีแคนดี้อยู่2คน
คิดว่าเป็นใครครับผม
น่าจะเป็นผู้ชายที่ มีปอดที่ค่อนข้างจะแข็งแรงพี่ยัดกับไต๋ไต๋งั้นขอตอบเลยละกัน
คุณป่านครับเสียงซูดปริศนาเป็นเสียงใคร
ไต๋ไต๋ค่ะ
ตอบว่าไต๋ไต๋นะครับผมโอเคมาดูคำเฉลยนะครับเปิดกำแพง1 2 3
เย้
เมื่อย
แย่งที่พี่จะไปเอา
เมื่อยปวดส้นยืมเขานั่งหน่อย
กำลังกินมันเพลินเมื่อกี้มาแย่งที่พี่นั่ง
กินต่อเลยสมัย เออ
คำเฉลยเป็นคุณยัดครับผมดังนั้นคุณปานตอบผิดครับผม สรุปนะครับเมื่อสักครู่คุณปานตอบว่าเป็นไตไตนะครับเปิดกำแพงมาเป็นคุณยัดตอบผิดนะครับผมอดได้ 1,000 บาท เล่นกันไป3รอบแล้วนะครับทั้ง6ท่านยังทายกันไม่ถูกเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มรอบต่อไปกันเลยครับผม เราเล่นกันไปทั้งหมด4รอบแล้วนะครับผมทั้ง6ท่านยังไม่มีการทายถูกเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มรอบต่อไปกันเลยครับหาคนออกไปทาย คุณจีจี้อีกแล้วครับ
ได้แก้ตัวได้แก้ตัว
ได้แก้ตัวครับเชิญครับผมทีมงานครับนำยำยำสูตรเด็ดรสต้มยำกุ้งน้ำข้นมาเสิร์ฟเลยครับ รอบนี้ จะเป็นเสียงซู้ดของใครครับคุณจีจี้พร้อมฟังไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
ขออีกรอบได้ไหมคะขอแบบยาวๆค่ะยาวที่สุดในชีวิตนะคะ
ผมมีสะอึกนิดนึงนะครับ
ยังไม่ชัดเลยค่ะขออีกรอบนึงนะ
ยาวกว่านี้ครับยาวกว่าเมื่อสักครู่ครับ ยาวพอไหมครับ
พอแล้วค่ะพอนึกออกนิดนึงแล้วค่ะ
คิดว่าเป็นใครบ้างครับผม
น่าจะเป็นคนที่ปอดใหญ่นะคะซูดได้ขนาดนี้มีในใจสองคนเหมือนเดิมไตไตกับพี่ยักษ์ค่ะ
เสียงซูดปริศนาเป็นเสียงใครตอบครับ
ไตไตแล้วกันค่ะ
ครับเปิดมาเป็นคุณไตไต รับไปเลย 1,000 บาทนะครับเฉลยครับเปิดกำแพง1 2 3 แรก
ไตไตของลม
ผอมลง
ช่วงนี้ได้
ไอ้ไตอยู่นี่มึงทายผิด
ใช้ทั้งลมหายใจของมันเลยเนี่ยเมื่อกี้ นี่ถ้าซูดอีกรอบนึงคือมันช็อกกันนะ
จะไม่เอาเงินรางวัลกันเลยเหรอครับจะมากินกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับรอบหน้าก็หวังว่าจะถูกกันสักทีนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มรอบต่อไปกันเลยครับ มาเดี๋ยวจับฉลาก คนไทยครับ คนไทยคนต่อไปเป็น คุณเดย์ครับผม
นี่มาแล้ว
ผมว่าไม่ต้องเล่นให้เสียเวลาดีกว่า
นี่
ไปเลยเหรอ
ไปออกไปเลย มันจะไม่เล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาเกิดเฉยๆ
เอาตังค์มาให้ผมเลยดีกว่า
เฉยๆเชิญครับเชิญที่กำแพงฝั่งนู้นครับโอเคครับทีมงานเชิญนำยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลมาเสิร์ฟเลยครับ
แห้งด้วย
โอเคครับ5ท่านครับ โอเคครับคุณเดย์ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เราได้เสียงซูดปริศนาแล้วครับเสียงซูดปริศนามาครับ
ผมรู้แล้ว
ตอนนี้มีในใจกี่คนครับ
ในใจผมมีอยู่5คนตอนนี้
ครบเลยไอ้เหี้ย ยืนอยู่5คนในสัตว์
ผมคิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่ารู้สึกว่าปลายลมหายใจมันแผ่วๆแล้วก็เป็นคน search ได้ไม่ถนัดน่าจะเป็นคนดัดฟันแล้วก็น้องผู้หญิง2คนนั้นน่ะ ไอ้ปานกับเอิญดัดฟันคิดว่าเป็นปาน
งั้นตอบเลยไหมครับผม
ตอบเลยครับ
คุณเดย์ครับ
สวัสดีครับคุณมาจากไหนครับ
มาจากฝั่งโน้นครับ
ตกใจ
เสียงซูดปริศนาเป็นเสียงของใครครับตอบว่า
ปาน
คุณป่านนะครับผมมาดู คำเฉลยนะครับเปิดกำแพง1 2 3
ป่านเองค่ะ
เฮ้ยเกือบถูกเฮ้ยกูทายว่าผู้หญิงเนี่ยเกือบถูกเนี่ย
ครับ
พี่เกือบถูก
แต่ไม่ถูกครับ
แต่ไม่ถูกไง
เฉลยครับเป็นน้องจี้ครับผมตอบผิดถือว่าเฟล จะไม่เอาตังค์กันเลยเหรอครับ
เลยเบิกว่า
จะไม่มีผมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราให้เล่นกันต่อครับผม รอบต่อไปครับผมเดี๋ยวผม
มึงเอาเงินของมึงกลับไปเถอะ
จะอิ่มกันอยู่แล้วเนี่ย
เงินของมึงซื้ออะไรพวกกูไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมจับฉลากหาคนทายคนต่อไปอยากแจกจริงๆครับ
ไอ้รอบสุดท้ายไม่ต้องจับนะไอ้เฮียเนี่ยมันเป็นเทพของเกมแล้วยังไม่เจอชื่อมันเลย
เออ
ส่งไอ้บึ้กไปทายเลยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวรอบนี้พิเศษหน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมเพิ่มให้ทั้งยำยำสูตรเด็ดทั้งแบบน้ำและแบบแห้งเลยสลับดูเลยอ่ะเชิญครับนำยำยำสูตรเด็ดมาเสิร์ฟเลยครับนี่เป็นยำยำสูตรเด็ดรสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับแล้วก็ยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้งครับผม
อ่า
ผมขอ advance ได้ไหมไหนๆก็เป็นตัวแทนจากพวกผมแล้วผมจะให้ทดสอบ skill ก็เลยว่าคนนี้คือสุดยอดเทพแห่งเกมเดี๋ยวให้ซดน้ำคนซดแห้งคนแล้วให้เขาทายแต่ถ้าถูกขึ้นมาเนี่ยเงินรางวัลเนี่ยผมขอหมดเลยได้ไหม เพื่อเอามาแบ่งกันไง
โอเคครับเชิญเลือกเลยครับผมใครจะมาเป็นเสียงซูดปริศนาครับ ได้คนแล้วนะครับคุณเบิร์กพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อันนี้เราเริ่มจากยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้งก่อนนะครับฟังเสียงซูดครับผม ขอนึกออกไหมครับคุณเบิร์ก
เหมือนจะเป็นผู้ชายครับ
ต่อไปเป็นยำยำสูตรเด็ดรสต้มยำกุ้งน้ำข้นแบบน้ำครับผมเสียงซูดครับ เมื่อสักครู่เป็นซูดน้ำครับเดี๋ยวต่อไปซูดเส้นครับ จบแล้วครับคุณเบิร์กพอนึกออกไหมครับ
อืพอนึกออกครับ
ตอนนี้มีในใจไว้กี่คนครับ
สองคนครับผมเดาแล้วกัน
ตอบเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมเดินไปหานะครับถ้าตอบถูกทั้งแบบน้ำและแบบแห้งรับเงินรางวัลทั้งหมดไปเลยนะครับผมแบบไหนก่อนครับ
ตอบแบบแห้งก่อนกันครับ
แบบแห้งนะครับเสียงซูดปริศนาแบบแห้งนี้เป็นเสียงใครครับ
ผมว่าไต่ๆครับ
แห้งตอบว่าไตไตโอเค
ไต่ อ่า
และแบบน้ำครับเสียงซูดปริศนาแบบน้ำเป็นเสียงใครครับ
น่าจะเป็นพี่ยัดครับ
คุณเบิกตอบว่าไตไต
ครับ
วิเคราะห์เพราะว่ามันยังไม่ได้กินเพราะมันอยากกินมาก
ครับผม ครับ
ส่วนแบบน้ำตอบว่าคุณยัด
ครับผม
เพราะว่ามีเสียงแจ๊ะแจ๊ะ
แจ๊ะทีเดียว
แจ๊ะทีเดียวปิดท้าย
ปิดท้าย
ถ้าผมเปิดกำแพงมาแบบแห้งอยู่ตรงหน้าไตไต แบบน้ำอยู่ตรงหน้าพี่ยัดแจ็คพอตแตกรับเงินรางวัลไปเลยนะครับ
ครับผม
รวม 6,000 บาทนำไปแจกกันทั้งทีมเลยนะครับมาดูคำเฉลยครับ 1 2 3 เฉลยนะครับแบบแห้งเป็นคุณเดย์ครับและแบบน้ำเป็นคุณไตไตดังนั้นคุณบึ้ง ตอบผิดถือว่าเฟล ตอบกันไม่ถูกเลยนะครับจะเล่นกันต่อไหมครับหรือจะกลับเลย
นี่ จะแจกจริงใช่ไหมเนี่ย อยากแจกจริงๆครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซูดข้ามกำแพงของเราและสำหรับคุณผู้ชมนะครับใครอยากลองยำยำสูตรเด็ดผมมีแนะนำให้คุณผู้ชม2รสชาติครับรสต้มยำกุ้งน้ำข้นแซ่บเข้มข้นเต็มรสต้มยำหอมเข้มเต็มรสต้มยำกุ้งแบบไทยๆด้วยส่วนผสมจริงที่คัดสรรมาอย่างดีและยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้งซอสเข้มข้นจากวัตถุดิบจริงซีดจัดจ้านถึงเครื่องผัดฉ่าต้มเพียง4นาทีจะได้ยำยำสูตรเด็ดที่เส้นใหญ่เหนียวนุ่มแซ่บซีดโดนใจแน่นอนครับผมหาซื้อมาลองทานกันได้ครับมีจำหน่ายที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านและช่องทางออนไลน์ราคาเพียง10 บาทเท่านั้นครับผม
ร้านค้าใกล้บ้าน10 บาท
ครับ
โอ้โห ดีเลยป่ะเหมากัน
ไปเอาไป
เราจะได้มีร้านค้าเป็นของตัวเองสักที
เดี๋ยว
ไม่ใช่หมายถึง
ไม่ได้หมายถึงก็วันนี้ก็ขอบพระคุณทั้ง6ท่านมากๆนะครับขอบคุณมากครับที่ร่วมรายการกับเรานะครับ
ไม่เสียตังค์เลย
เอามาทำอะไรเออ
และสัปดาห์หน้าครับผู้เข้าแข่งขันจะทำภารกิจในการทายเสียงซูดปริศนาได้ถูกต้องหรือเปล่ารอติดตามกันสัปดาห์หน้าครับกับ The Wall ซูด ซูดข้ามกำแพง